เติมลมยางแข็งกว่าปกติ เวลาเดินทางไกล ดีจริงไหม อี พี นี้มาไขข้อสงสัยกับช่างสงสัยกัน สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการช่างสงสัย พบกับผมช่างมารุตครั้งนี้เป็น อี พี แปด แล้วนะครับ ที่มาพร้อมกับข้อสงสัยที่ว่าเติมลมยางแข็งกว่าปกติ เวลาขับทางไกลดีจริงไหม เรามาตามหาคำตอบให้หายสงสัยไปด้วยกันนะครับ ว้าว อืมเติมลมยางแข็ง แม่เห็นแล้วอยากเที่ยวตามเลยครับ เฮ้ย เรามาหาคำตอบเรื่องการเติมลมยางกันก่อน เอาละครับ อย่างแรกเลย การเติมลมยางแข็งกว่าปกติ แม้จะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเล็กน้อย แต่ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการกินยางที่ผิดปกติได้เช่นกัน และนอกจากนี้ ถ้าลมยางแข็งเกินไปมากๆ อาจทำให้ประสิทธิภาพในการขับขี่ลดลง เพราะทำให้หน้ายางสัมผัสกับถนนน้อยลงตามไปด้วย ในขณะเดียวกัน การเติมลมยางอ่อนเกินไป โดยเฉพาะเวลาขับรถทางไกล เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ เพราะยางที่อ่อนเกินไปจะส่งผลกระทบต่อการขับขี่ และทำให้ยางสึกหรอเร็วขึ้น การเคลื่อนที่บนผิวถนนที่ไม่เรียบ จะทำให้แก้มยางเกิดการบีบ ตัว เกิดเป็นความร้อนสะสม อาจเป็นต้นเหตุให้ยางระเบิดได้นะครับ และถ้าอยากรู้ว่าควรเติมลมยางเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ผมจะแนะนำให้ครับ โดยปกติแล้วค่าแรงดันของลมยางที่เหมาะสม จะแตกต่างกันไปตามรุ่นของรถและขนาดยาง โดยสามารถดูได้ที่ป้ายแสดงความดันลมยางที่กรอบประตูฝั่งคนขับ โดยจะใช้หน่วยวัดเป็น พี เอส ไอ หรือปอนด์ต่อตารางนิ้วครับผม อย่างไรก็ตาม การเดินทางไกลซึ่งต้องบรรทุกน้ำหนักมากกว่าปกติ อาจจะเพิ่มความดันลมยางให้แข็งกว่าเดิม เพื่อเพิ่มความสามารถในการรับน้ำหนัก และช่วยลดการบิดตัวของแก้มยางด้วยครับ สรุปกันอีกครั้งนะครับ การเติมลมยางไม่ว่าจะอ่อนไปหรือแข็งไป ต่างก็มีข้อเสียและความเสี่ยง ทางที่ดีคือควรเติมตามปริมาณที่เหมาะสม อย่างที่ผมได้บอกไปแล้วครับ ซึ่งโดยปกติแล้วความดันลมยางอาจลดลงเล็กน้อย เมื่อใช้งานไปเป็นระยะเวลาหนึ่ง เพราะฉะนั้นควรตรวจเช็คลมยางสม่ำเสมอด้วยนะครับ ก็หวังว่า อี พี นี้จะช่วยไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการเติมลมยางแข็งและอ่อนกันได้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ข้อสงสัยเกี่ยวกับเครื่องยนต์ไว้ได้นะครับ แล้วผมจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนกันแบบนี้ใน อี พี หน้าติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กับผมช่างมารุตและรายการช่างสงสัยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ประหยัดน้ำมันได้ง่ายๆ แค่อุ่นเครื่องยนต์รถก่อนขับ สงสัยกันไหม อี พี นี้ห้ามพลาด